สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจี๊ยบ วันนี้เจี๊ยบจะมาเอาอันนี้มาให้ดู ก็คือเจี๊ยบเพิ่งได้ตัวนี้มาค่ะ เป็น Google AdSense นะคะ ก็คือช่องเจี๊ยบเพิ่งผ่านกฎของ YouTube แล้วค่ะ คือมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน แล้วก็มีชั่วโมงการดูครบ 4,000 ชั่วโมงอะค่ะ จริงๆช่องเจี๊ยบเพิ่ง ผ่านกฎเมื่อประมาณเดือนพฤษภาค่ะ พฤษภาคม 2520 ที่ผ่านมาค่ะ และเจี๊ยบเพิ่งกดสร้างรายได้ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาที่ผ่านมาค่ะ คลิป ต่างๆของเจี๊ยบมาเริ่มมีโฆษณาเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเจี๊ยบกดสร้างรายได้ไปนะคะ ทีนี้ หลังจากวันที่เจี๊ยบกดสร้างรายได้จนถึง วันที่เจี๊ยบได้รับพินตัวนี้ก็คือเป็นระยะเวลา 1 เดือนกับอีก 2 วันค่ะ เพราะว่าพินตัวนี้เจี๊ยบได้รับเมื่อวันที่ 19 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ วันที่ 19 มิถุนายนนะคะ คือดีใจมากอะรอทุกวันเลย จริงๆอะ ตอนแรกนะ กดสร้างรายได้ไปใช่ป่ะเจี๊ยบก็รอรอรอทุกวันแหละจนแบบเฮ้ยทำไมยังไม่ได้ก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เพื่อนๆบอกว่ามันต้องรอให้ครบ 10 เหรียญก่อนนะคะ เขาถึงจะส่งมาให้ แต่จริงๆเจี๊ยบเปิดดูเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูใช่ป่ะ ของเจี๊ยบมันยังไม่ครบ 10 เหรียญเลย ถึงวันนี้ยังเพิ่ง 9 เหรียญกว่าๆเองอะประมาณ9 9 9 เหรียญยังไม่ถึง 10 เหรียญนะคะ แล้ววันที่ 19อ่ะเจี๊ยบได้แล้วคือมันไม่จำเป็นต้องครบ 10 เหรียญนะคะ ก็คือพอเรากดสร้างรายได้ไปใช่ป่ะ ทาง YouTube เขาก็จะตรวจสอบช่องเราอะค่ะว่าเราทำคือวิดีโอเราถ้าเกิดเราสายขาวใช่ไหมคะ เราไม่ได้แบบมีอะไร ที่แบบผิดกฎของ YouTube เนี่ยมันก็จะได้ไวอะค่ะเจี๊ยบว่า1 เดือนเนี่ยไวนะไวสำหรับเจี๊ยบเลยอะ เพราะเจี๊ยบดูสังเกตวิดีโอของเจี๊ยบก็คือเจี๊ยบมันเปิดสร้างรายได้คือมันจะเขียวหมดเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเหลือง ติดเหลืองบ้างค่ะ ประมาณ 2-3 อัน แล้วบางอันมันก็แบบเหมือนกับติดลิขสิทธิ์เพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็สร้างไม่ได้ใช่ปะก็ขึ้นขาวเลยอะค่ะ ไม่ติดเหลืองอะขึ้นสีขาวเลยก็ไม่เป็นไร แต่คือวิดีโอของเจี๊ยบอะ คือเจี๊ยบทำด้วยใจอะค่ะ คือ เจี๊ยบไม่อยากลบมันทิ้งอะเจี๊ยบก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะคะเขา YouTube เขาก็ไม่ว่าอะไรนะ ตอนแรกเจี๊ยบคิดว่ามันจะไม่ผ่านนะเจี๊ยบอาจจะไม่ได้ใบนี้อะก็เจี๊ยบก็แบบไม่สนใจแล้วคือ ตัดสินใจว่าจะไม่ลบทิ้ง คือถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่สนใจอะไร แต่บังเอิญเขาให้มา ค่ะ อันนี้เจี๊ยบให้ดู คือเจี๊ยบแบบเปิดสร้างรายได้ วันที่ 17 พฤษภา กดเปิดสร้างรายได้ใช่ไหมคะ พอวันที่ 18 มันมีรายได้เข้ามา 0.21 วันที่ 19 บวกมาอีก 0.25 ยอดรวมเป็น 0.46 วันที่ 20 บวกอีก 0.38 ยอดรวมเป็น 0.84 21 บวกอีก 0.29 ยอดรวมเป็น 1.13 วันที่ 22 บวกอีก 0.3 ไม่ใช่ 0.23 ยอดรวมเป็น 1.36 วันที่ 23 บวกอีก 0.39 ยอดรวมเป็น 1.75 คืออาทิตย์หนึ่งอ่ะ เจี๊ยบก็ตีซะได้ประมาณ 2 เหรียญนะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ยอดรวมก็จะได้ 4.39 ก็เฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งประมาณ 2 เหรียญ ทีนี้อันนี้ 2 อาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ พอขึ้นเดือนมิถุนาใช่ไหมคะ มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆอะค่ะ วันละ 2.38 2.25 1.5 ก็มี แต่เฉลี่ยแล้วก็คืออาทิตย์หนึ่งเจี๊ยบจะได้ประมาณ 2 เหรียญนะคะ มันก็เห็นไหม อาทิตย์ที่ 3 เจี๊ยบก็จะได้เท่ากับ 7.13 แล้ว พออาทิตย์ที่ 4 คือหลังๆนี่เจี๊ยบแบบ <laughs> นึกว่าไม่ได้พินแล้วไงคะ ก็เลยแบบจดบ้างไม่จดบ้างก็แบบออกแนวมั่วๆ <laughs> พออาทิตย์ที่ 4 ก็จะได้ 9.57 คือนี่อาทิตย์ที่ 4 นี่เจี๊ยบยังไม่ถึง 10 เหรียญเลยนะคะ แล้วเจี๊ยบมาได้พินเมื่อวันที่ 19 มิถุนา คือได้รับพินนะคะ ซึ่งณวันนี้เจี๊ยบก็ยังไม่ถึง 10 เหรียญนะคะ แต่เจี๊ยบได้พินแล้ว เขาน่าจะส่งให้เจี๊ยบน่าจะวันจันทร์น่ะ ประมาณวันจันทร์แหละ คือวันนี้ถึงวันนี้เจี๊ยบก็ยังไม่ถึง 10 เหรียญนะ เพราะว่าก็เลยแบบบางคนบอกว่ารอให้ถึง 10 เหรียญก่อนเขาถึงจะส่งให้จริงๆไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบได้รับพินแล้ว ทั้งๆที่เงินเจี๊ยบดูในแอปในไอเนี่ยใน YouTube ยอดรวมเจี๊ยบยังไม่ถึง 10 เหรียญเลยอะค่ะ ก็โอเค ของเจี๊ยบเนี่ยผู้ติดตามประมาณ 1,500 คน แล้วก็ยอดวิวต่อคลิปก็ประมาณ 100 วิวต่อคลิปอะค่ะ มันก็จะสร้างรายได้ประมาณวันละ 0.25 เฉลี่ยวันละ 0.25 อาทิตย์ละ 2 เหรียญนะคะ